สวัสดีค่ะ ในวันที่ สามสิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ มดได้นำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ในการที่จะอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวนะคะ เพื่อที่มาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคของเทศบาลตำบลพลพิสัย เข้าหารือในสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
บริเวณนี้มีลานอเนกประสงค์แล้ว แต่ยังไม่ครอบคลุมทั้งพื้นที่ค่ะ ดิฉันจึงนำเรียนผ่านท่านประธานสภาเป็นไปได้ไหมคะ ที่จะขยายลานอเนกประสงค์เนี้ยออกไปยังบ้านจอมทองหมู่ที่ สิบสาม ตำบลจุมพล อำเภอพลพิสัย จังหวัดหนองคาย เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว และยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ด้วยค่ะ
ฮอดมือนี้แล้ว พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ลานนาคาอเนกประสงค์ ลานนาคาเบิกฟ้าเฟสสาม ได้รับการจัดสรรงบประมาณ และนะคะได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ศาลาพระยาสุนทรธรรมธาดาค่ะ และก็มีการเปิดศาลาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ หลังจากที่มดนำเข้าไปหารือในสภาผู้แทนราษฎร มดได้ติดตาม ทวงถาม ผลักดัน ประสานงานในทุกด้านค่ะ เพื่อให้โครงการเนี่ยสำเร็จให้ได้ค่ะ ตั้งแต่เริ่มประชาคมหมู่บ้านนะคะ ปรึกษากับท่านผู้ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ในที่สุดมื้อนี้ค่ะ สำเร็จเรียบร้อยลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ขอบคุณท่าน อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ขอบคุณท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญนะคะ ที่สร้างลานอเนกประสงค์นี้ขึ้นมา เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในเทศบาลตำบลพลพิสัย ในเรื่องของกินอยู่ปากท้องให้ดีขึ้นค่ะ อาคารแห่งนี้นะคะ เป็นการระดมความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนชาวคุ้มนะคะ ต้องการทั้งลานอเนกประสงค์ และจะให้มีหลังคาเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เห็นกิจกรรมร่วมกันค่ะ ฮอดมื้อนี้แล้วดีใจค่ะ ที่เครื่องมือในสภาผู้แทนราษฎร สามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนได้ค่ะ